ค่ะวันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับ 1112 Auto นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาอัปเดตสต็อกกันอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่กำลังหารถใช้งานอยู่นะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ คลิปนี้นะคะดูได้คลิปนี้นะคะ <laughs> คลิปนี้นะคะเดี๋ยว ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ ติดต่อกับปาล์มโดยตรงได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตสต็อกกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปเริ่มต้นจากรถคันแรกกันก่อนเลย ก่อนสงกรานต์นี้นะคะ เรามีจัดโปรโมชั่นนะคะ เรามีจัดโปรโมชั่น มีกิจกรรมให้ร่วมนะคะ มีกิจกรรมให้ทำ ใครกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอเพจ 1112 Auto นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะคะ หรือว่า Facebook นะคะ เรามีร่วมสนุกนะคะ แจกของรางวัลกันด้วยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราไป คุยใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตสต็อกกันก่อน วันนี้แดดร้อนมาก ค่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตสต็อกกันก่อนนะคะคันนี้คันแรกเลยนะคะคันนี้นะคะรถ7ที่นั่งน่าใช้งานมากนะคะรถสวยสภาพดีนะคะคันนี้นะคะ7ที่นั่งในราคา 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง Toyota Wish 2.0 Q ปี 2007 นะคะคันนี้นะคะปี 2007 ทั้งปีจดทะเบียนนะคะ แล้วก็ปีผลิตเลยนะคะคันนี้นะคะจะโปรโมชั่นราคาอยู่ที่ 238,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตสต็อกกันเรื่อยๆนะคะ เราจะมาอัปเดตสต็อกกันทุกวันนะคะใคร
เข้ามาพูดคุยกันได้นะ
ที่กำลังสนใจหารถอยู่นะคะ ก็โทรมาพูดคุยกันได้นะคะ
คอมเมนต์ก็ได้นะ
สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่สนใจหารถดูรถอยู่นะคะ สอบถามรายละเอียดเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์นะคะ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ มาถึงคันที่2นะคะคันนี้นะคะ7ที่นั่งนะคะ ในราคา 300,000 นิดเดียวเท่านั้นจริงๆนะคะคันนี้ Toyota Avanza 1.5S นะคะ ตัว Touring นะคะคันนี้ภายในดำนะคะ จะเป็นรุ่นพิเศษนะคะคันนี้ราคาอยู่เพียงแค่ 318,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ 318,000 บาทได้7ที่นั่งไปใช้งานด้วย ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆ ใครที่เข้ามาดูแล้วนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด ทุกๆครั้งที่เราไลฟ์สดกันนะคะคันนี้นะคะ Honda City นะคะ 1.5 SV นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะ รถสวยเจ้าของคนเดียวนะคะ คันนี้อยู่ในราคา 258,000 บาทนะคะ คันนี้ได้รถสวยหน้าหลังเดิมนะคะ รถไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุเลย ตรงนู้นนะ ไปทางนู้นเดี๋ยวไปทางนู้น ไปทาง
นี่ก็ได้
นี้ก่อน
แล้วเข้าใหม่
มาดูคันนี้กันก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Alphard นะคะ คันนี้ Toyota Alphard ปี 2016 นะคะ คันนี้เป็นรุ่นSC นะคะ เป็นรุ่นท็อปนะคะ ของรุ่นน้ำมันนะ คันนี้ปี 2016 นะคะ ในราคา 1,798,000 บาทนะคะ ได้รถหรูแบบนี้นะคะ ราคาไม่ถึง 2 ล้านนะคะ ต่อไปเรามาดู ต่อที่ Honda Accord ค่ะ ใคร สามารถร่วมกิจกรรมได้นะคะลุ้นรับของรางวัลนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ในช่องทาง Facebook นะคะ หรือว่า YouTube ของ 1112 Auto ได้เลยนะคันนี้ Honda Accord ค่ะ คันนี้ Honda Accord ปี 2010 นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 258,000 จ้ะ คันนี้รถสวยสภาพดีดูภายในได้เลยนะคะเบาะไม่มีขาดนะ ทางด้านคอนโซลดูดีมากเลยนะคะคันนี้ ซีดานสุดหรูสไตล์ผู้บริหารค่ะในราคา 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง Honda Accord ค่ะคันนี้ ต่อไป
บ็อกซี่
คันนี้เราไม่ขาย
บ็อกซี่ บ็อกซี่
คันนี้นะคะ Toyota Voxy นะคะคันนี้รถปี 2022 นะคะในราคา 1,988,000 บาทนะคะ ในราคา 1,988,000 บาทนะคะ Toyota Voxy นะคะ ดูภายในกันก่อนเลยนะคะ Toyota Voxy นะคะภายในนะคะเบาะหนังนะคะคันนี้ ภายในเป็นเบาะหนังดำนะคะแล้วก็เป็นสีดำทั้งหมด คันนี้จะได้รถสวยสภาพดี รถสวยสภาพดีรถปีใหม่นะคะคันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 34,000 โลเท่านั้นเอง ต่อไปเรามาดูที่ Hyundai H1 กันบ้างนะคะที่ 1112 Auto ของเรานะคะต้องบอกเลยนะคะมี Hyundai H1 ให้เลือกหลายคันมากนะคะใครที่กำลังสนใจหา Hyundai H1 อยู่นะคะส่วนมากลูกค้ามาดูที่ 1112 Auto ได้รถไปใช้งานแน่นอนนะคะคันนี้นะคะจะเป็น Hyundai H1 นะคะ Deluxe 2.5 Deluxe ปี 2014 ค่ะคันนี้นะคะได้ 11 ที่นั่งนะคะในราคาเพียง 678,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 11 ที่นั่งในราคา 678,000 บาทนะคะ 11 ที่นั่งแบบนี้เลย เบาะหนังนะคะด้านในเบาะหนัง แล้วก็คันนี้นะคะติดม่านไว้แล้วรอบคันนะคะฟิล์มกรองแสงอะไรติดให้เรียบร้อยแล้ว มาที่คันนี้กันบ้างนะคะคันนี้นะคะ Hyundai H1 นะคะ 2.5 นะคะ Deluxe นะคะคันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปของ Hyundai H1 เลยนะคะคันนี้จะมีกล้อง 360 องศานะคะแล้วก็มีประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้าง คันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้นเองนะคะรถวิ่งน้อยมากรถวิ่งน้อยมาก นะคะแล้วก็ไปดูภายในกันดีกว่า ภายในจะเป็น 11 ที่นั่งนะคะ คันนี้เดิมโรงงานเลยนะคะประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะรุ่น Deluxe นะคะจะมีหมอนหัวหมอนแบบนี้ ภายในไม่ช้ำเลยนะคะคันนี้ติดม่านแล้วรอบคัน คันนี้รถสวยประวัติดีค่ะ สำหรับสายลุยนะคะสำหรับสายลุยนะคะ มองหา Fortuner อยู่นะคะ แนะนำคันนี้นะคะรถสวยสภาพดีนะคะคันนี้นะคะ Toyota Fortuner 3.0V ขับ 4 นะคะคันนี้ปี 2012 นะคะ จะได้หน้าแชมป์แบบนี้ ได้หน้าแชมป์แบบนี้ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้ว นะคะ มีไฟตัดหมอกด้านล่างแบบนี้ แล้วต้องบอกเลยรถสวยสภาพดีเดี๋ยวเรามาดูฝั่งกันดีกว่า ถามว่ารถสวยไม่สวยสวยไหมรถสวยรถสวยค่ะ ถึงได้รถสวยสภาพดีเลย เราเปิดห้องเครื่องดู ห้องเครื่องแบบนี้นะคะ ฝาโปร่งน็อตไม่มีขยับเลยนะคะสักตัวต้องบอกเลยว่าเจ้าของเดิมใช้งานดีมากนะคะ ฝาโปร่งเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆคันนี้เครื่องยนต์ 3,000 นะคะ ได้เป็นขับ 4 ด้วยรุ่นขับ 4 เดี๋ยวเราแวะไปดูภายในของคันนี้นิดนึง นะคะเผื่อใครกำลังมองหา Fortuner รถสวยสภาพดีแบบนี้นะคะคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าแนะนำเลย เดี๋ยวดูภายใน นี่ภายในเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะเบาะไม่มีขาดเลยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ อันนี้เป็นรุ่นขับ 4 ปี 2012 คันนี้นะคะอยู่ในราคาจัดโปรโมชั่นนะคะ 518,000 บาทนะคะรถปี 2012 มาที่คันต่อไปค่ะคันต่อไปนะคะ เรามาดูซีดานสุดหรูนะคะ ออกห้างราคาเป็นล้านนะคะซีดานสุดหรูนะคะ ออกห้างราคาเป็นล้าน ตอนนี้ราคาเหลือไม่ถึง 300,000 บาทแล้วนะคะคันนี้นะคะ Toyota Camry 2.0G นะคะ ปี 2007 นะคะ ได้หน้าตาของปี 2007 แบบนี้นะคะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ได้สีน้ำตาลคันนี้สีน้ำตาลนะคะ มาดูภายในกันดีกว่า มาดูภายในนะคะรถราคาเป็นป้ายแดงเป็นล้านนะคะ ตอนนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 248,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะคะ เครื่องเสียงเดิมติดรถนะคะ แล้วก็ต้องดูเลยได้เลยนะคะคันนี้นะคะไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักมานะคะ ตามวิทยุตามอะไรอย่างเงี้ย ปกตินะคะ ถ้าใครใช้แคมรี่อยู่จะรู้เลย พวกนี้จะลอกหมดละ อันนี้ทุกอย่างโอเคหมดเลยนะคะ ต้องบอกเลย เป็นรถที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี คันนี้รถสวยเจ้าของคนเดียวค่ะ มาถึงคันนี้กันบ้าง คันนี้เป็นรุ่นหายาก คันนี้เป็นรุ่นหายาก ส่วนมากใครเขากำลังส่วนมาก 2.4V มากี่คันนะคะ ก็ขายหมดทุกคันนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Camry นะคะ 2.4V ปี 2007 เช่นเดียวกันนะคะ ต้องบอกคันนี้รถสวยสภาพดีเจ้าของคนเดียวกุญแจสำรองครบเลยนะคะคันนี้ใครกำลังหาอยู่นะซีดาน2คันนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงนะคะ 2.4V นะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ ปุ่มสตาร์ทเป็นรุ่นท็อปของ Camry นะคะ เป็นปุ่มสตาร์ท ภายในดูดีมากนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า ต่อไปนะคะเรากลับมาที่พี่ใหญ่ของเรานะคะคันนี้นะคะ Hyundai H1 นะคะ 2.5 นะคะคันนี้รถปี 2009 นะคะรถตู้ 11 ที่นั่งนะคะในราคา 458,000 บาทเท่านั้นนะคะ ในราคา 458,000 บาทเท่านั้นใครที่ดูคลิปนี้นะคะกำลังสนใจคันไหนนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะกดคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะด้านหลังนะคะ นี่มาดูด้านในภายในนะคะเป็นรถ 11 ที่นั่งนะคะ เป็นรถ 11 ที่นั่ง เพดานดูได้เลยนะคะไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยดำไม่มีรอยช้ำรอยดำนะคันนี้ ค่ะมาที่ด้านหลังกันบ้าง นะคะด้านหลังนะด้านหลัง อ่ะคันนี้นะคะ Isuzu D-Max 1.9 DDI นะคะคันนี้นะคะได้ D-Max 4 ประตูนะคะปี 2020 เอาใหม่ <laughs> ลืมคันนี้นะคะ Isuzu D-Max นะคะ 1.9 DDI คันนี้ปี 2020 ค่ะอยู่ในราคา 618,000 บาทนะคะมาดูความพิเศษของคันนี้นะคะได้ชุดแต่งรอบคันนะคะได้ชุดแต่งรอบคันนะคะล้อมงล้อแม็กลงมาแล้วนะคะ บันไดมีหมดนะคะฟิล์มกรองแสงติดให้แล้วรอบคันนะคะแล้วก็ด้านบนนะคะติดกันสาดให้เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกเลยว่าคุ้มใครได้คันนี้ไปคุ้มมากนะคะ คันนี้เช่นเดียวกัน Isuzu D-Max นะคะ 1.9 DDI นะคะคันนู้นจะเป็นตัว Z นะคะรุ่นนี้จะเป็นรุ่น L นะคะ เป็น Highlander นะคะคันนี้นะคะปี คันนี้ปี 2020 นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 518,000 บาทเป็นเกียร์ธรรมดา คันนี้เกียร์ธรรมดา อ่ะมาที่คันนี้กันบ้าง คันนี้ Toyota Fortuner ค่ะคันนี้ Toyota Fortuner นะคะปี 2012 เช่นเดียวกันนะคะเป็นรุ่นขับ 4 นะคะ 3.0V ขับ 4 นะคันนี้นะคะได้รถสวยสภาพดีนะคะได้สีขาวด้วยนะคะ Fortuner สีขาวนะในราคา 538,000 บาทนะคะใครที่สนใจคันไหนนะคะกดไลค์ใครที่สนใจคันไหนนะคะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะคอมเมนต์หรือโทรมาสอบถามรายละเอียด ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะคันนี้นะคะคันนี้ได้หน้าแชมป์แล้วนะคะ ราคา 538,000 บาท ราคา 538,000 บาท รถล็อก ต่อไปมาดูคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ Hyundai H1 นะคะ Hyundai H1 2.5 Deluxe นะคะ คันนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าเพชรนะคะ กระจังหน้าเพชรนะคะ เป็นรุ่น Deluxe นะคะ มีกล้อง 360 องศานะคะ แล้วก็ติดไฟนี่มาดูไฟตรงนี้ ติดไฟเพิ่มเติมมาให้แล้วนะคะ คันนี้แล้วก็ไฟด้านในเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นโปรเจคเตอร์ คันนี้ได้รุ่นท็อป ได้รุ่นท็อปนะคะ แล้วก็ภายในมาดูภายในกัน ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างค่ะ คันนี้จะเป็น7ที่นั่งนะคะ แต่งเบาะ VIP มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งเบาะ VIP มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีบันไดด้านล่าง มีบันไดด้านล่างแบบนี้เลย คันนี้ในราคา1,258,000 บาทค่ะ คันนี้ Hyundai H1 Deluxe ค่ะ ต่อไปนะคะ คันนี้นะคะได้รถบ้านแท้ๆเลยนะคะ ได้รถบ้านแท้ๆนะคะ คันนี้ Honda CR-V 2.4 EL Honda CR-V 2.4 EL คันนี้ปี 2017 ค่ะ เป็นรุ่นท็อปนะคะ ขับ 4 นะคะ คันนี้ขับ 4 ล้อแม็กนะคะ ได้ล้อแม็กแบบนี้ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ ยางนะคะ เป็นยางมิชลินทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ คันนี้รถสวยสภาพดีเจ้าของคนเดียวนะคะกุญแจสำรองครบทั้ง 2 ดอกนะคะ มาที่คันต่อไป คันต่อไปนะคะ Hyundai H1 อ้าวไม่ใช่ คันนี้นะคะจะเป็น Hyundai Grand Starex นะคะ คันนี้เป็น Hyundai Grand Starex นะคะ ภายในนะคะจะเป็น 7 ที่นั่งนะคะ ภายในเป็น 7 ที่นั่งนะคะ ปี 2011 นะคะคันนี้ รถปี 2011 นะคะคันนี้ผิดคัน มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกัน คันนี้รถปี 2011 นะคะ คันนี้จะเป็นรุ่น VIP นะคะ เป็นรุ่น VIP VIP ต่างกับพรีเมียมนะคะ Grand Starex VIP จะมีเคาน์เตอร์แบบนี้นะคะ ภายในเป็น 7 ที่นั่งนะคะ เป็นเบาะ V แบบนี้เลย คันนี้นะคะได้นั่งนะคะ แล้วก็ได้รถสวย VIP แบบนี้นะคะ ในราคา 628,000 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ คันนี้ก็เป็น Hyundai Grand Starex เหมือนกันนะคะ Grand Starex เหมือนกัน คันนี้ปี 2015 ค่ะ คันนี้เป็น 7 ที่นั่งในรุ่นพรีเมียมนะคะ 7 ที่นั่งในรุ่นพรีเมียม รุ่นพรีเมียมจะไม่มีเคาน์เตอร์นะคะ มีด้านบนจอกลางด้านบนนะคะ เป็น 7 ที่นั่งนะคะ คันนี้ในราคา 788,000 นะคะ แต่พิเศษเลยเรามีจัดโปรโมชั่นนะคะ คันนี้นะคะ ออกรถก่อนสงกรานต์ ออกรถก่อนสงกรานต์คันนี้นะคะ เดิมจะไม่มีประตูสไลด์ไฟฟ้า แต่ถ้าออกรถก่อนสงกรานต์นี้นะคะ เราจัดโปรโมชั่นแถมประตูสไลด์ไฟฟ้าไปให้ 2 บานจ้ะ ต่อไปเราเหลือเท่าไหร่อ๋อช่วงนี้นะคะน้ำมันแพงแพงนะคะช่วงนี้น้ำมันแพงมากนะคะใครที่กำลังหารถไฮบริดใช้งานอยู่นะคะ แล้วก็อยู่ในราคา 200,000 กว่าบาทนะคะ อยู่ในราคา 200,000 กว่าบาทนะคะ แนะนำคันนี้ค่ะ Toyota Prius นะคะคันนี้ปี 2011 นะคะคันนี้ปี 2011 นะคะ ในราคา 258,000 บาทจ้ะ คันนี้นะคะได้ไฮบริด
เพราะวันนั้น
ได้ไฮบริดนะคะ แล้วก็ภายในดีด้วยนะคะรถสวย
ในห้องเก็บของ
รถสวยเดี๋ยวดูภายในกันค่ะตรงนี้ดูภายใน
เดี๋ยว
ใครที่สนใจคันไหนนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ จัดไฟแนนซ์เงื่อนไขไฟแนนซ์เป็นยังไง สามารถโทรมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ คันต่อไปคันต่อไปนะคะคันต่อไปกลับมาที่พี่ใหญ่ของเรานะคะคันนี้นะคะ Hyundai H1 นะคะ 2.5 Deluxe นะคะคันนี้ปี 2019 ค่ะ ปี 2019 กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าโค้งแบบนี้นะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้คันนี้เราสวยสภาพดีนะคะ มาดูฝาโปรงกันเลยได้เลยนะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะคันนี้ ภายในนะคะเป็น 11 ที่นั่งนะคะคันนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะคะประตูไฟฟ้านะคะ เป็นรุ่นท็อปประตูไฟฟ้า
เขาเก็บแต่งของอยู่แล้ว
คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่1,088,000 บาท 1,088,000 บาทนะคะ ภายในดูดีมากคันนี้
เก็บไว้เพื่อขายเลย
ใครที่สนใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพจ 1112 Auto ของเรานะคะ แล้วก็ฝากติดตาม YouTube 1112 Auto ของเราได้เลยนะคะ เรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะคะ เรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุก วิธีร่วมกิจกรรมนะคะ มีกดติดตาม Facebook 1112 Auto นะคะ หรือว่ากดติดตาม YouTube ของ 1112 Auto นะคะ แชร์ไลฟ์สดไปยัง Facebook กลุ่มต่างๆของลูกค้า นะคะ แล้วก็ติดแฮชแท็กนะคะ ติดแฮชแท็กศูนย์รวมรถยนต์มือสอง 1112 Auto อย่าลืมเปิดสาธารณะนะคะ ค่ะ ใครที่กำลังสนใจนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ วันนี้เราลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ